สวัสดีครับ ผมประพังกร เอส บี วัน drone เกษตรไทยแลนด์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ การใช้ drone การเกษตรนะครับ เพื่อไปสร้างอาชีพหรือไปเป็นอาชีพรับจ้างนั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำรายละเอียดนะครับ ถึงวิธีการนะครับ ถึงรายได้ แล้วก็ถึงต้นทุนต่างๆนะครับ ครับที่มาของรายได้นะครับของการใช้ drone บินรับจ้างนะครับ ก็จะมาจาก การบริการฉีดพ่นนะครับของ พืชนะครับ ทุกชนิดประเภทพืชนะครับ ก็ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นนาข้าวแล้วก็มันสำปะหลังนะครับ หรือไร่อ้อย พืชไร่พืชสวนนะครับได้หมด แล้วประเภทที่ฉีดก็จะมีในเรื่องของยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้านะครับ ยาคุมหญ้าครับยาฆ่าเชื้อรานะครับ หรือบำรุงเร่งผลผลิต สร้าง การเจริญเติบโตให้กับพืชนะครับ ซึ่งเหล่านี้ครับแต่ละพืชก็จะฉีดขอบหนึ่งในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ครั้งนะครับในการฉีดพ่นก็อยู่ที่พืชนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีรายได้ให้กับเราตลอดไปนะครับ ศักยภาพของ drone นะครับสามารถทำงานได้วันหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ไร่ต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบ บาทต่อไร่เนี่ยก็อยู่ที่วันละ หกพัน วันละ หกพัน เดือนหนึ่งเนี่ยตก สาม หกสิบแปด ตก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ถ้าเรามีงานทุกวันแบบนี้นะครับ ผมเองเนี่ยเลือกที่จะทำงานวันหนึ่งโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบ ไร่ต่อวัน เนื่องจากว่ามันมีคอสต้นทุนที่แฝงอยู่ แล้วก็มีเรื่องของอุปกรณ์การเสื่อม งานบินมี สี่สิบ ไร่ต่อวันนะครับ หนึ่งเดือน หนึ่งพันสองร้อย ไร่ครับ เราก็คิดไร่หนึ่งหกสิบ บาท เดือนหนึ่งเราก็จะมีเงินเข้ามานะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ทีนี้อันนี้คือรายได้นะครับ ยังไม่ได้หักรายจ่าย ทีนี้มาดูรายจ่ายครับ รายจ่ายก็ จะมีค่าน้ำมันรถ ค่าเสื่อมรถนะครับ ค่าน้ำมันรถเราวิ่งไม่เกิน ไป ห้าสิบ กิโลกับ ห้าสิบ กิโลนะครับ เราก็เป็นร้อยกิโลเมตรรวมไปกลับนะครับ ก็ค่าเสื่อมค่าน้ำมันรวมแล้วก็อยู่ผมให้ ห้าร้อย บาทนะครับต่อวัน ที่สำคัญก็คือเรื่องค่าเสื่อม drone กับแบตเตอรี่นะครับ ค่าเสื่อม drone กับแบตเตอรี่อยู่ที่ทุกคนจริงๆว่า เลือกสรร drone แบบไหนประเภทไหนด้วยนะครับ แต่สำหรับของผมที่ผมใช้อยู่เป็นรุ่น อาร์ พี ศูนย์ เก้า นะครับ เป็น drone ที่ผมประกอบขึ้นมาเองนะครับ เอามาใช้รับจ้างเองด้วยนะครับ เพื่อความประหยัดทั้งต้นทุนแล้วก็ทำงานมีความแม่นยำนะครับ คอสต้นทุนของ drone ผมอยู่ที่รวมแบตเตอรี่แล้วเนี่ยอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับต่อไร่วันหนึ่งสี่สิบ ไร่ เดือนหนึ่งก็ หนึ่งพันสองร้อย ไร่ จะมีค่าเสื่อมอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะครับ แต่ค่าเสื่อม drone ต้องเก็บไว้นะครับ เพื่อซื้อแบตเตอรี่แล้วก็เพื่อบำรุง drone ทีนี้เรามารวมว่าต้นทุน ค่าเสื่อมรถหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มีค่าเสื่อม drone ค่าเสื่อม drone นี่ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท รวมกันแล้ว หมื่นห้าพัน กับ หมื่นแปดพัน เป็น สามหมื่นสามพัน บาทหักแล้วเหลือเงิน อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับต่อเดือน ซึ่งอันนี้แหละครับก็ถือซะว่าเป็นค่าอยู่ค่ากินค่าเงินเดือนของของคนที่ซื้อ drone ไปรับจ้างนะครับและถ้าคุณทำได้วันละหกสิบไร่ต่อวันรายได้คุณจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนแปดพัน บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วคุณจะเหลือเงินอยู่ที่ หกหมื่นหกพัน แล้วถ้าคุณสามารถทำเพิ่มขึ้นได้อีกเป็น แปดสิบ ไร่ต่อวัน คุณจะมีรายได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยคุณจะเหลือเงินสุทธิที่ เก้าหมื่นสามพัน นะครับต่อเดือนนี่คือรายได้ที่นักบิน drone ที่สามารถทำได้แล้วก็มีคนทำได้จริงๆด้วยนะครับอย่างเช่นของพี่กุ้งที่อยู่อำเภอโพประทับช้างนะครับจังหวัดพิจิตรนั่นก็บินเฉลี่ยหกสิบไร่ต่อวันก็มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์ประสิทธิ์นะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกท่านอาจารย์ประสิทธิ์เองเนี่ยก็บินเฉลี่ยที่ หกสิบถึงแปดสิบ ไร่นะครับต่อวันก็มีรายได้อยู่ที่ หกหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับเป็นรายได้สุทธิคุณชมพู่กับอาจารย์อามนะครับก็บินเต็มเวลาก็เฉลี่ยที่ แปดสิบ ไร่ถึง หนึ่งร้อย ไร่ต่อวันนะครับ รายได้ก็จะอยู่ที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ต่อเดือนรายได้ที่เขาได้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และวิธีการทำงานนะครับแล้วก็มีความซื่อสัตย์ความซื่อตรงต่อลูกค้ามีมาตรฐานการบินที่ที่ดีนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์การวางระบบการทำงานที่แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่มนี้นะครับก็จะมีฐานลูกค้าประจำนะครับซึ่งถือว่าเป็นมืออาชีพสร้างอาชีพที่เป็นอาชีพของนักบิน drone นะครับครับนั่นก็เป็นประสบการณ์ตรงนะครับเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนผมประพังกร เอส วี วัน drone เกษตรไทยแลนด์นะครับผมก็ ขอ ลาทุกท่านไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ